สปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตในครั้งนี้ พบกับหนังสัญชาติไทย เชื้อชาติอินเดีย กับภาพยนตร์เรื่ององคุลิมาลภาพยนตร์เรื่องเดียวในประวัติศาสตร์ เรื่องแรกเรื่องเดียวในประวัติศาสตร์หนังสัญชาติไทย เชื้อชาติอินเดีย ถ้าไม่มีเรื่องราวบันทึกไว้ ก็คงไม่มีใครรู้ได้ว่า หนังอินเดียเรื่ององคุลิมาลที่ฉายในปีพศ 2503 จริงๆ แล้ว เป็นหนังของคนไทยโดยแท้จริง เป็นเพราะอะไร จึงกลับกลายมาเป็นหนังอินเดียไป เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นจากในปีพศ 2495 จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี มีดำริว่าเนื่องในวโรกาส มหามงคลการ พุทธศักราชเวียนมาบรรจบครบรอบ 2,500 ปี ในปีพศ 2500 ทางจอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรีในยุคนั้น มีความคิดจะทำภาพยนตร์ออกเผยแพร่ เพื่อเป็นการฉลอง พุทธกาลครบรอบ 2,500 ปีขึ้น ได้ทำการพูดคุยกับทางธนาคารกรุงศรีอยุธยา เพื่อให้ออกทุนในการสร้างในครั้งนี้ โดยคัดเลือกเอาเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนา เห็นควรว่าน่าจะทำเรื่องราวขององคุลิมาล แต่เพราะเหตุการณ์ต่างๆดำเนินที่อินเดีย ดังนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามจึงคิดว่าผู้จะทำได้ดีควรจะเป็นผู้สร้างจากอินเดีย โดยใช้ทุนสร้างจากไทย จอมพลป.พิบูลสงครามก็ติดต่อตัวแทนการค้า ชาวอินเดียในไทยให้ประสานเรื่องนี้ แล้วก็ได้ผู้สร้างผู้กำกับชื่อดังของอินเดีย นั่นคือวิชัย พัฒน์มารับงานการสร้างและกำกับการแสดงเรื่องนี้ ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามดำริว่าขอถ่ายทำในสถานที่จริง ตามพุทธประวัติ แล้วเรื่องราวก็ให้ดำเนินเรื่องไปตามแบบฉบับที่คนไทยรู้จักกันดี ซึ่งวิชัยพัฒน์ก็รับไปดำเนินการ โดยเครดิตผู้สร้างเป็นชื่อบริษัทไทยอินฟอร์เมชั่นเซอร์วิสวิชัยพัฒน์ก็ได้พรตภูสารมารับบทองคุลิมาล การถ่ายทำใช้เวลานานพอสมควร และเป็นจังหวะเดียวกัน เกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย หนังองคุลิมาลเลยไม่ทันได้ฉายฉลอง 2,500 ปีของพุทธศาสนา แต่เอามาฉายในปีพศ 2503 ที่สำคัญลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้ก็ตกเป็นของประเทศอินเดียไป ตามกฎหมายของอินเดีย งานนี้เลยเหมือนเสียเงินสร้างเพื่อแค่ได้ฉายในเมืองไทยเท่านั้น แต่ก็ถือว่าหนังองคุลิมาลเป็นหนังสัญชาติไทยโดยแท้จริง เพียงแต่นักแสดงทีมงานถ่ายทำก็เป็นคนอินเดียเท่านั้น เท่ากับว่าภาพยนตร์เรื่ององคุลิมาลเป็นหนังที่มีสัญชาติไทย และเชื้อชาติอินเดียเรื่องเดียวในเมืองไทยก็ว่าได้ สำหรับสปอตมาจากแผ่นเสียงเล็กขนาด 7 นิ้ว ลาเบลสีขาว ไม่มีรายละเอียดใดๆเลยทั้งสิ้น มีแต่เขียนตัวหนังสือคำว่าองคุลิมาล ซึ่งเป็นสปอตใช้สำหรับในการเปิดที่โรงภาพยนตร์ มีทั้งสองเวอร์ชั่น และมีเวอร์ชั่นหนึ่งระบุชื่อนักพากย์ของภาพยนตร์เรื่องนี้ เราลองมารับฟังรับชมกันดูกับสปอตโฆษณาองคุลิมาลทั้งสองเวอร์ชั่น
โลกยิ่งเครียด คนยิ่งคิดหนักไปดูหนังหลักหนักไปในทางธรรม
Cinemaya Studio.
แล้วท่านจะสุขกายสบายใจ ไร้กังวล แม้แต่องคุลิมานผู้ประหารคนนับพัน ยังได้กลายมาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธองค์ได้ องคุลิมานลือลั่นดังสนั่นมาแล้วทั่วทั้ง10 ทิศ ลงทุนสร้างกว่า100 ล้าน ไม่มีภาพยนตร์เรื่องใดทาบติดในรอบ100 ปี ดูความรักที่แม่มีต่อลูก คนรักต่อคนรัก ท่านจะเครียดแค้นชิงชังแทนบุรุษหนึ่ง ผู้ถูกข่มเหงโดยไม่เป็นธรรม องคุลิมานพูดไทยในฟิล์ม ระบบเสียง 70 สเตอริโอรอบทิศทาง สีเทคนิคสดใสกำลังฉายที่นี่ วันนี้
Cinemaya Studio. Cinemaya Studio.
โลกยิ่งเครียด คนยิ่งคิดหนัก ไปดูหนังหลักหนักไปในทางธรรม แล้วท่านจะสุขกายสบายใจ ไร้กังวล แม้แต่องคุลิมานผู้ประหารคนนับพัน ยังได้กลายมาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธองค์ได้ องคุลิมานลือลั่นดังสนั่นมาแล้วทั่วทั้ง10 ทิศ ลงทุนสร้างกว่า100 ล้าน ไม่มีภาพยนตร์เรื่องใดทาบติดในรอบ100 ปี ดูความรักที่แม่มีต่อลูก คนรักต่อคนรัก ท่านจะเครียดแค้นชิงชังแทนบุรุษหนึ่ง ผู้ถูกข่มเหงโดยไม่เป็นธรรม องคุลิมานพูดไทยในฟิล์ม ระบบเสียง 70 สเตอริโอรอบทิศทาง สีเทคนิคสดใสกำลังฉายที่นี่ วันนี้
Cinemaya Studio. Cinemaya Studio.
หยุดก่อนองคุลิมาน เจ้าจะประหารมารดาเจ้า
พระคุณแม่รำฟ้ามหา สมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล
อยู่ในท้องแม่มากระทั่งคลอด ชีวิตรอดครบอาการ 32 ดูดนมแม่เจริญวัยใจลำพอง คิดสนองคุณแม่ฆ่าแม่ตัว ดู องคุลีมาลแล้วท่านจะคลายทุกข์ไร้กังวลมีแต่ความสุขกายสบายใจ องคุลีมาลลีลั่นดังสนั่นมาแล้วทั่วแคว้นแดนพุทธทั้งโลกองคุลีมาลผู้ไทยในฟิล์มจากการบันทึกเสียงของ6นักพากย์ชั้นบรมครูหม่อมหลวงรุจิรามารศรีสมพงษ์วงศ์ไทยรองข้ามูลคดีพวงเล็กวัชรินทร์เสียงสเตอริโอ70รอบทิศทางสีเทคนิคสดใส
Cinemaya Studio
จะมาฉายที่นี่เร็วๆนี้
Cinemaya Studio.
หยุดก่อนองคุลีมาลเจ้าจะประหารมารดาเจ้า
พระคุณแม่รำฟ้ามหา สมุทร พระคุณแม่สูงสุดมหาศาล
อยู่ในท้องแม่มากระทั่งคลอดชีวิตรอดครบอาการ32ดูดนมแม่เจริญวัยใจลำพองคิดสนองคุณแม่ฆ่าแม่ตัวดู องคุลีมาลแล้วท่านจะคลายทุกข์ไร้กังวลมีแต่ความสุขกายสบายใจ องคุลีมาลลีลั่นดังสนั่นมาแล้วทั่วแคว้นแดนพุทธทั้งโลกองคุลีมาลผู้ไทยในฟิล์มจากการบันทึกเสียงของ6นักพากย์ชั้นบรมครูหม่อมหลวงรุจิรามารศรีสมพงษ์วงศ์ไทยรองข้ามูลคดีพวงเล็กวัชรินทร์เสียงสเตอริโอ70 รอบทิศทางสีเทคนิคสดใสจะมาฉายที่นี่เร็วๆนี้
Cinemaya Studio. และนี่คือสปอตโฆษณาภาพยนตร์เรื่ององคุลิมาลที่เป็นหนังเรื่องเดียวในประวัติศาสตร์ที่เป็นหนังสัญชาติไทยเชื้อชาติอินเดียที่ดำริการสร้างโดยจอมพลป.พิบูลสงครามในปีพ.ศ. 2495 ในยุคที่ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีและมีดำริว่าจะสร้างเนื่องในวโรกาสมหามงคลการพุทธศักราชเวียนมาประจบครบรอบ 2,500 ปีในปีพ.ศ. 2500 แต่การฉายก็ไม่ได้ฉายตรงกับปีพ.ศ. ที่กำหนดเนื่องจากเป็นจังหวะเกิดการเปลี่ยนแปลงนายกรัฐมนตรีแต่มาฉายอีก 3 ปีถัดมานั่นคือในปีพ.ศ. 2503 และที่สำคัญลิขสิทธิ์หนังเรื่องนี้ตกเป็นของประเทศอินเดียไปตามกฎหมายของอินเดีย ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Cinemaya Studio และท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีต และคลิปอื่นๆที่ตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่อง ในวันพุธศุกร์เสาร์และอาทิตย์สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ